สวัสดีครับผมเพื่อนๆชาว roo ทุกท่านนะครับผมวันนี้นะครับเราก็จะมาอัปเดตกันนะครับในช่วงต้นเดือนมีนาคมนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับทางเกมเนี่ยได้ประกาศออกมาแล้วครับผมว่าจะมีอัปเดตใหญ่ต่อไปนะครับและเป็นการเปิดตัวเกาะแมวแล้วก็อาชีพแมวต่างๆนั่นเองครับถ้าพร้อมแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ครับและเดี๋ยวเราไปฟังพร้อมกันครับ
เคยรู้สึกไหมคะ ว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก คุณแม่จับได้ ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอหนูได้มารู้จักกับ P two Win TOPUP ปัญหาของหนูก็หมดไป เพราะเขาเติมถูกบริการไว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ปลอดภัย หลักฐานไม่เหลือ ขายกันตรงๆเลยละกัน P two Win TOPUP ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ
สำหรับเรื่องแรกนะครับก็แน่นอนครับผมว่าตอนนี้นะครับทางเกม roo นะครับก็ได้ประกาศวันมานะครับของเกาะแมวแล้วก็อาชีพแมวอย่างเป็นทางการแล้วนะครับนั่นก็คือวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนั่นเองนะครับผมอ่าซึ่งตอนนี้นะครับหน้าเพจก็จะมีการแจกโค้ดต่างๆตรงนี้นะครับผมอ่ารวมถึงกิจกรรมต่างๆเนี่ยออกมาเรื่อยๆเลยนะครับในช่วงนี้นะอ่าอย่างกิจกรรมเนี่ยครับก็ผ่านไปประมาณสิบแปดชั่วโมงครับก็มีคนมาคอมเมนต์เล่นกันเยอะอยู่พอสมควรนะครับผมอ่านี่ก็สามารถมาดูพวก teaser trailer การเปิดตัวของอาชีพแมวได้นะครับก็เรียกได้ว่าทำมาค่อนข้างอลังการมากๆนะครับสำหรับแอนิเมชันตัวนี้นะครับนอกจากนี้นะครับก็มีกิจกรรมแบบพวกเอ้ยเปลี่ยนรูปโปรฟงโปรไฟล์นะครับอ่าเกมเริ่มมีการเปลี่ยนรูปปกนะครับเดือนนี้ก็จะเข้าสู่เดือนแห่งแบบการอัปเดตเกาะแมวแบบล้วนๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากให้มาติดตามนะครับในส่วนของพวกช่องทางโซเชียลด้วยนะครับเผื่อมันมีแจกอะไรนะครับเราจะได้ไม่พลาดนั่นเองนะครับอ่ะเราเข้ามาดูในเกมกันบ้างนะครับสำหรับเกมวันที่สองมีนาคมมีอะไรเข้ามาบ้างนะครับเข้ามาที่ Festival Event นะครับเพื่อนๆก็จะเห็นว่ามีแถบของการนับเวลาเปิดประเทศอยู่นั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้นะครับก็จะเป็นการแจกของล้วนๆเลยนะครับเป็นการแจกของเขาดาวก่อนที่อาชีพแมวเกาะแมวจะเข้ามานั่นเองนะครับอ่าก็มีการแจกของมากถึงสิบห้าวันเลยทีเดียวนะครับผมอ่าก็จะเป็นการแจกเพชรแจกตั๋วแจกอะไรต่างๆเป็นออเดิร์ฟก่อนเพราะว่าเกาะแมวเนี่ยเวลาเข้ามาแล้วเราเล่นจริงๆเนี่ยข้างในนั้นเนี่ยมันจะได้เพชรเยอะมากได้ตั๋วได้ตีบวกได้ขนนกอะไรที่เห็นอยู่ตรงเนี้ยได้อีกเยอะมากๆเลยนะครับอ่าก็อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับอ่าน้ำจิ้มก่อนนะให้เราได้แบบว่าอ่ารับของขวัญกันไปนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าอ่าเช็คอินครบสิบห้าวันนะครับผมอ่าเราก็จะได้เป็นตัว Cat Paw Sticker ตัวนี้นะครับผมอ่าก็เป็นเหมือนตัวที่แปะแก้มตรงนี้นะครับอ่าแล้วก็อันนี้เนี่ยก็คือระยะเวลากิจกรรมเนี่ยก็คือวันที่สองที่ผมอัดคลิปอยู่เนี้ยจนถึงวันที่ยี่สิบนะครับผมตอนเวลาเที่ยงคืนนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขาดล็อกอินได้แค่ไม่กี่วันนะครับอ่าไม่งั้นเนี่ยถ้าเกิดสมมติขาดเยอะๆก็อาจจะได้ของไม่ครบนะครับผมอ่านี่เพื่อนๆก็ลองมาดูแล้วกันนะครับผมอ่านอกจากนี้นะครับวันนี้ที่เหลือมีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาอีกนะครับก็จะเป็นเรื่องของแพ็กเกจนะครับ Weekend Pack นั่นเองนะอันนี้ก็จะ มีกันมาบ่อยๆอยู่แล้วนะครับ ทุกๆแบบว่าสุดสัปดาห์อะไรอย่างงี้นะครับเขาก็จะมีขายเป็นแพ็ค ศูนย์จุดเก้าเก้า นะครับ ตรงนี้เราก็จะมีให้เลือกนะครับ เป็นพวกแบบว่า อ่ายศนะครับก็ได้นะครับ หรือว่าจะแบบเอาพวกกาชงกาชาก็ได้นะครับ ในราคา ศูนย์จุดเก้าเก้า นะครับอ่า สองจุดเก้าเก้า นะครับ สองจุดเก้าเก้า ก็จะมีแบบพวกอ่าเพชรขนนก หรือว่าจะเอากันแตก อันนี้ก็แล้วแต่เรานะครับอ่าแล้วก็อันนี้ก็สามารถเลือกได้นะครับ อันนี้ก็ราคาประมาณอ่าประมาณเท่าไหร่ สองจุดเก้าเก้า ก็ประมาณ เก้าสิบเก้า บาทนะครับ แล้วก็ สี่จุดเก้าเก้า นะครับ สี่จุดเก้าเก้า ก็โอ้เลือกรูปอ่าขนนกขาวได้นะครับ รูปปั้นก็ได้นะครับอ่าแล้วก็อันสุดท้ายนี่ก็เลือกเพชรอยู่แล้วเนาะอ่าก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอ่าแพ็กเกจที่เข้ามาในช่วงวันเสาร์นี้นั่นเองนะครับผมส่วนแพ็ก ที โอ ซี ตรงนี้ก็เป็นตั้งแต่ของเมื่อวานแล้วนั่นเองนะครับผมอ่ะก็สิ่งที่อยากจะบอกนะครับในคลิปนี้นะหลักๆก็อัปเดตไปแล้วนะครับ แต่ว่าอ่าในเดือนมีนาคมเนี่ยครับก็อ่าเรื่องของแมวนะครับจะยัดเข้ามาค่อนข้างเยอะมากๆนะครับหลังจากอัปเดตชูล่าโรยัลการ์ดไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นพยายามติดตามไม่ว่าจะทางเฟซทาง Discord หรืออะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เดี๋ยวแมวเนี่ยจะมาจริงๆนะครับผมในวันที่ ยี่สิบเอ็ดอ่ามีนาคมตรงนี้แล้วนะครับ เดือนนี้จะมีอัปเดตรอบเดียวนะครับผมนี่ครับอัปเดตวันที่ ยี่สิบเอ็ด เนาะอ่าเนี่ยก่อนอัปเดตเนี่ยเห็นไหมครับก็จะมี doram คอ Brush and Pearl อะไรพวกเนี้ยนะครับผมก็จะเป็นกิจกรรมที่เกี่ยวกับแมวนั่นเองนะครับผมโอเคครับก็คลิปนี้นะครับหวังว่าจะเป็นข่าวสารนะครับให้กับเพื่อนๆชาว roo นะครับใครที่รอแมวนะครับอดใจรออีกนิดนึงครับเดี๋ยวจะได้เล่นกันแล้วนั่นเองนะครับผมถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ช่อง junqko ด้วยครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ